สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผม ตอนนี้ก็ ยังไม่กลับนะฮะ มาหาเลาะๆแถวๆนี้แหละครับผม <laughs> ข้างหลังข้างหลัง <laughs> เอ๊ะตั้งเครื่องไว้ตรงไหนดีเนาะ ตั้งเครื่องไว้เทิงที่แหละ นี่นะครับ พอสูบ เอ้า ข่อยเอาหัวมานำบ่นะหัวมันคือเป็นจักสัน หัวเป็นนั่นนี่บ่เนี่ย หัวกะโหลกบ่เนี่ย โอ้หัวซื่อๆไหม ไม่นึกว่าหัวกะโหลก โปรแกรม โปรแกรมนี้นะครับก็ สูบใส่ ใส่นาฝั่งนี้เนาะ ก็เอาเครื่องมานะฮะ เพื่อนอยากดำฝั่งนี้ก่อนนะฮะ ก็เลยต้องเอา มาสูบบ่อนี้ขึ้น ขึ้นก็จะขึ้นแถวแถวนี้นะ ขึ้นแถวไหนดีเอาขึ้นตรงมุม ขึ้นมุมไหนดี ฮะ ว่าจะขึ้นมุมนี้นะมันมันใกล้ดีแล้วก็ขับไป ให้ท่วมให้แปลงนี้นะฮะ เอาท่อมา เครื่องไม่รู้จะหนักหรือเปล่า ไอ้ลุงเสือแกก็ หมดแรงนะฮะ ก็เอามาทีละอันนะครับเพราะว่าเครื่องมันจะหนัก เดี๋ยวคืนนี้ก็สูบน้ำใส่นะ สูบน้ำใส่นา นะครับไปเรื่อยๆนะ เพราะเดี๋ยวมืดเนาะเดี๋ยวมันยกยาก เครื่องหนักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาลองดูกันนะ ว่าจะยกได้ไหม นะครับ เพราะทางโน้น ภาษาก็หมดแรงแล้วนะครับ เพราะมีคนซ้อยนะฮะ อืมเครื่องก็ใหญ่ดีนะ ไม่ใช่เครื่องเล็กนะธรรมดาก็ต้องแบก ลองเทสดูนะครับว่าจะยกได้หรือเปล่า ใส่ยางไปแล้ว ขอจะ test test ยกก่อน สองคนได้ไหม เฮ้ยจิบจิบนี่จิบจิบ ขอดูกำลังช้าง อืม อืม ใช้ได้ใช้ได้ เอาหัวกะโหลกผมถอด หัวกะโหลกหลุดนะฮะ ยกอย่างนี้เลยครับ ค่อยๆไปนะครับ <laughs> ไอ้หัวกะโหลก ผมถอดหัวกะโหลก ทิ้งไอ้ยะ ที่ลากไปเมื่อกี้นะฮะ นี่มันหลุดออกจากกะโหลก ค่อยๆยกไปนะครับเพราะว่ามันหนัก เอ้าตัวอีเปิดอีกแล้วนะครับติดตีนเนี่ย ติดตีน เอาหัวกะโหลกไปก่อน งานเบานะฮะ <laughs> งานเบา ค่อยๆทำไปนะเดี๋ยวก็เสร็จนะ <laughs> เครื่องต้องค่อยๆยกครับเพราะว่ามันหนักนะ ยกมาได้ประมาณ ห้าเมตร <laughs> พักก่อน เอาอะไรง่ายๆก่อน <laughs> ชอบอะไรที่ง่ายๆนะฮะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืนนี้ จะนอนที่ไหนนะฮะ ยังไม่ได้อาบนงอาบน้ำเลยครับดูท่า อีเปิ่มด้วยนะครับหินแห่นะฮะ เหยียบหินแห่ นี่นะฮะมาใส่ ที่ร้านก่อน เพราะนั้นเขาเหนื่อยแล้วนะฮะ เขาว่าจะสูบเครื่องนี้แหละฮะ ดูว่าจะสูบจะเสร็จ ไม่คืนนี้ นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยว เร่งเดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆนะครับ อืมบรรยากาศ นาลุงก็เป็นสไตล์นี้นะก่อนค่ำนะ พระอาทิตย์ก็ยังอยู่สูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่เขากลับกันหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูดิน้ำตูดตูดแป๊บเดียวอ่ะ แห้งแล้วนะ ต้องป้านแล้วเนี่ย ถ้างั้นมันจะแห้งหมดนะฮะ เดี๋ยวไล่เอาเสียมมาไล่ ดักน้ำไว้ครับเพราะว่า ถ้าไม่ดักนี่ก็ให้มีแห้งนะฮะเนี่ย เพราะว่าแห้งเสร็จแล้วหญ้าจะขึ้นทันทีนะฮะ อืม แต่ว่า เออ เขากลับเรายังอยู่นะฮะ เพราะไม่อยู่ก็ไม่เสร็จนะ เพราะเดี๋ยวตอนคืนนี้ต้องดูดน้ำด้วยนะครับ ค่อยๆยกไปนะเพราะว่ามัน หนักน้อยหนึ่งนะ เขาใช้มือ strong man strong man อยากมีกล้ามเหมือนสมัยก่อนนะ จะได้ยก หรือว่า กระดึบกระดึบเหมือน เหมือนเต่าคานเลยครับมันหนักนะครับ พ่อแม่พี่น้องไม่ใช่เบานะ เราไปหาเอาอะไรเบาๆก่อน โอ้มือ มือแดงเลย หนักนะครับ โอ้มีชะอมด้วยต้นชะอม ปลูกริมคะนาต้นบักหุ่ง อันนี้เป็นสายรัด กับกู้ถังนะครับ เป็นน้ำกอก เดี๋ยวน้ำกอกนะ เพราะเดี๋ยวมืดแล้วมันยกยากนะครับก็เลย ยกตอนที่มันสว่าง <laughs> ทิ่มเกิบแล้วครับทิ่มเกิบไว้ก่อน เพราะมันหนักนะ เดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะขึ้น อุ้ยหนักนะหนัก ยกมาได้หน่อยเดียวนะครับว่างก่อน เออนะ หนัก ใกล้แล้วใกล้แล้ว นะใกล้ความจริงแล้ว ใกล้จะยกมาเสร็จแล้วนะ <laughs> ท่อนอนรอแล้ว แต่คนจะไม่รอด <laughs> สูบเดี๋ยวต้องถามเขาว่าจะ เอาลงรูไหนนะรูนู้นมารูมุมนู้น ถ้าจะเหมาะนะมุมนี้คงไม่เหมาะเพราะมันลงไปกองอยู่ตรงนี้ นะครับก็คงจะเอามุมนี้นะฮะ ให้มันลงไปตรงต้นต้นกระโดนเลย จะสูบมุมไหนดีเนาะ น้ำก็ลึก ลึกนะฮะ สูบแล้วก็ต้องส่งขึ้นมานะครับผมก็ ประมาณนี้นะฮะ ขนาดหนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบตารางเมตร อืมเกือบหนึ่งไร่นะบ่อนี้บ่อลึกนะฮะ ถ้าน้ำไม่พอยังไงเขาก็ต้องสูบบ่อนี้นะ มีสามบ่อบ่อนี้ บ่อกลางแล้วก็บ่อท้ายที่เป็นบ่อลุงพล นะครับผม สูบขึ้นคืนนี้ต้องได้สูบเพราะว่า เพราะไม่มีน้ำเลยนะครับ ถ้ามีน้ำเต็มห้าผืนห้าแปลงหกแปลงนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ดำเลย นะเพราะจ้างคนมาแล้วนะครับ เอาไปทีละหน่อยนะกระดึบกระดึบนะครับผม รู้สึก ลงไปเอารองเท้าก่อนดีไหม ฮะมีใครมา อ๋อยายสมอนกลับแล้ว นะครับผมยายสมอนกลับ เสือพาไปกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาเกิบก่อนนะครับผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ